สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crazy Food ครับ อีกสักพักเราจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เพราะว่าชื่อ Crazy Food เพื่อนๆหลายคนครับ กดหาไม่เจอครับผม แล้วมันก็ไม่ขึ้นชื่อช่องเราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชื่อเลยจะบอกอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาชิมทุเรียนป่าละอูครั้งแรกทุกคน นี่นะครับทุกคน โอ้นี่ครับทุกคน โอ้ว้าว นี่ โอ้ อุ้ย ว้าว นี่เป็นครั้งแรกนะครับทุกคนที่ผมจะชิมทุเรียนป่าละอูเพราะผมไม่เคยกินทุเรียนป่าละอูเลยนะครับ ตั้งแต่เกิดมาบนโลกใบนี้นะฮะส่วนมากก็กินแต่หมอนทองชะนีอะไรพวกนี้นะทุกคนนะทุเรียนป่าละอูอันนี้นะครับผมไปซื้อมาที่ตลาดไอยราทุกคนขีดละ 80 ถึง 100 บาทนะครับ สำหรับทุเรียนหมอนทองป่าละอูเนี่ยผมซื้อมาขีดละ80ทุกคนก็โลละ800ทุกคน ก็ราคาแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันทุกคน ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาชิมกันดูว่า ไอ้ทุเรียนป่าละอูขีดละ80ถึง100เนี่ยก็แบบโลประมาณ800ถึง 1,000 บาทเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงมันจะต่างกับทุเรียนหมอนทองทั่วไปไหมหมอนทองระยองหมอนทองใต้หมอนทองจันทร์อะไรเงี้ยทุเรียน ภูเขาไฟอะไรเงี้ยรสชาติมันจะแตกต่างกันไหมทุกคนก็เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันเลยทุกคนนะโอ้โห กิโลละ1,000กิโลละ800ทุกคน my god กันนี้ให้ดูภูใกล้ๆทุกคนนะนี่ดู เนื้อโอ้โห เนื้อมีความเหลืองนวลนะทุกคนไม่เข้มนะแล้วก็อันเนี้ย เป็นแบบ เด้งๆนะไม่ถึงกับกรอบเด้งๆแล้วก็ไม่นิ่มนะกลางๆอ่ะแบบกำลังกินแล้วทุกคนดู แล้วก็ขอดมกินหน่อย เป็นทุเรียนที่กลิ่นไม่ฉุนแบบไม่จับฉุนกึกเข้าจมูกอ่ะกลิ่นหอมกำลังดีกลางๆกำลังดีทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อกันทุกคน ขอกรีดกระดาษก่อน โอ้ my god โอ้ my god นี่ทุกคน เอาละนะนี่ นะเนื้อเต็มๆนี่เป็นอย่างนี้ กรีดดูข้างในนะครับเป็นยังไง ภูใหญ่โตขนาดนี้วะเนี่ย ไม่เคยกินเลยในชีวิตบ้าบอคอแตก อุ้ยจีบทุกคนดู ดูดิหูทุกคนดู ดู โอ้โหเม็ดมันเล็กนะทุกคนดูเม็ดมันแค่นี้ เห็นเม็ดไหมทุกคนดึงไม่ออกนี่ดูเม็ดมันดิ เม็ดแค่นี้ไงเนื้อเนี่ยแน่นๆเนียนๆเลยนะดู ว้าว สุดยอดเลยทุกคน ครั้งแรกทุกคน ทุเรียนขีดละ80ถึง100ก็คือกิโลละ1,000เอาละครับผม นี่ถ้าแม่กูรู้นี่แม่กูตีกระบาลตายแน่เลยซื้อทุเรียนผักกิโลละ1,000มาแดกเนี่ย เอาทุกคนชิมเลยนะ ขอชิมเลยเนี่ยอันนี้โอ้โห จัดเต็มเลย ข้างในจะกลิ่นแรงกว่าข้างนอกกลิ่นเริ่มออกมา อบอวนแบบ แน่นๆนวลๆ ชิมเลยนะ เนื้อเนี่ย เนื้อดี อันนี้ออกกรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในที่แท้ทรูเนี่ยคือกรอบนอกนุ่มในที่แท้ทรูทุกคนเนี่ย แบบกรอบนอกนุ่มในที่แท้ทรูเลยนะ หวาน มีความครีมมี่ ละลายในปากหวานไม่แหลมไม่แสบคอเหมือนทุเรียน ระยอง หวานกว่าทุเรียนจันทร์หวานกว่าทุเรียนภูเขาไฟ นี่ว่าเป็นความหวานที่พอดีแล้วกัน ที่พอดีอ่ะพอดีอ่ะ ในแบบที่ทุเรียน ราคาเนี้ยผมว่ามันคู่ควร กรอบนอกข้างในนุ่มนิ่ม ละลายดูชิ้นเนื้อมันประมาณนี้ทุกคน บอกไม่ถูกว่ะ เอาเป็นว่า <laughs> แบบนี้แล้วกัน ถ้ามีตังเหลือๆแล้วอยากลองชิม <laughs> ก็ซื้อมาชิมได้ คือจริงๆทุเรียนแบบอย่างเงี้ยภูเขาไฟมันก็ใกล้เคียงทุเรียนภูเขาไฟแบบไอ้ที่ขีดละ60ทุกคนขีด60 50แบบ เนี่ยมันก็ประมาณเนี้ยเนี่ย ใกล้เคียงกันนะผมว่าใกล้เคียงกันแต่ว่ารสอาจจะเข้มข้นกว่า กลิ่นไม่ฉุนกลิ่นคือกลิ่นเป็นกลิ่นทุเรียนดีอ่ะเข้าใจป่ะกลิ่นแบบผู้ดี <laughs> ผู้ดีหอมหอมหอมไม่ฉุนหวานไม่แสบคอหวานละมุนนุ่มลิ้นละลายในปาก ขออีกสักชิ้นแล้วกันจะแม่ง แยกภาษาไม่ออก พยายามหลับตานึก อันที่กินก่อนๆมา ก็มีความต่างแหละ ก็ เอาเป็นว่า อร่อยแล้วกันโอเค ถ้าเงินเหลืออยากลองกินก็ลองป่าละอูก็คือดีเดี๋ยวผมลองให้ ลองชิมดู ให้ทีมงานผมชิมดูนะครับว่าต่างกันไหม ทีมงานผมสว่างตามไปแล้วทุกคน เป็นไง ต่างจาก ภูเขาไฟไหมมันหวานกว่านะ
หวานกว่า
หวานกว่า หอมหอมกว่า เนื้อมีความแบบปุ๊บละลายในปากมีความครีมมี่หวาน มันออกกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
แต่ถ้าเทียบกับภูเขาไฟ แบบเกรดเออะ
ก็ใกล้เคียงกัน
ภูเขาไฟเกรดเอจะเนื้อเนียนกว่านี้
ดีกว่า ทุกคนใช่
เนื้อแบบครีมมี่กว่านี้
จริงๆนะถ้าเทียบกับภูเขาไฟเกรด AAA นะพรีเมียมอ่ะเนื้อมันจะเนียนครีมมี่กว่านี้ผมเคยซื้อภูเขาไฟเกรด
แต่วันนี้มันไม่มี
AA มาทานนะเนื้อมันครีมมี่เนียนนุ่มละมุน กินแล้วแม่งแบบเหมือนแบบ วิญญาณออกจากร่างเลยอะ <laughs> ละมุนจัดแต่นี้ก็ถือว่าโอเค ก็อร่อย อร่อยสมราคาเขา วันนี้ผมซื้อมาที่ตลาดอายาลาทุกคน ถ้าใครไปตลาดอายาลาแล้วเจอทุเรียนป่าละอูก็ ขีดละ80 ถึง 100ก็ถือว่าไม่แพงก็ลองซื้อมากินแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ทุกคน ผ่าน โอเคทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับครั้งแรกกับการกินทุเรียนป่าละอูนะฮะกิโลละ800 ถึง 1,000 บาทนะทุกคนถือว่าอร่อยดีนะฮะอุ้ยกับร่วง <laughs> นี่นะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Crazy Food ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเร็วๆนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนลาไปก่อนขอไปกินทุเรียนให้ร้อนในซะก่อนทุกคนผมช่วยต่อก่อนนี้ เต็มไม้เต็มมือเต็มปากหมด บ๊ายบายทุกคน ป่าละอู